โอเค
สวัสดีค่ะ พบกับน้องกุ้งหน้าอีกแล้วนะคะกับตอนนี้
โอ้ย ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงครับ
เราเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะมาอยู่ที่ ชิเคด้ามาร์เก็ตนะคะ โดยการที่เราเอาของมือสองที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะมาขายที่ อันนี้ก็ขายหนึ่งร้อยบาทจากที่ซื้อมาสองเก้าเก้านะคะ ก็มาเลยหลังขายแต่ยังปรากฏว่ายังขายไม่ออกค่ะที่น้อง แล้วก็จะมีเสื้อผ้านะคะสามสิบบาทห้าสิบบาท แล้วก็จะมีรองเท้ามีกระเป๋าของขายเยอะแยะมากมายนะคะ ก็คือวันนี้ลงทุนไปแล้วเกือบสี่ร้อยบาทนะคะ แต่ได้มาตอนนี้สองร้อยบาทบ้านหลายเครียดมากเลย ตอนนี้นะคะเราก็พาพักพวกของเรามาเอาทุกคน say hi หน่อย นี่ก็จะเจเด้นะคะน้องพลอยกอล์ฟเฟนแล้วก็ น้อง น้องแล้วก็เคซี่นะคะ วันนี้ก็ เราก็จะมาเขาเรียกมาอะไรนะมาขอความเห็นใจ มาขอความเห็นใจจากทุกๆคนนะคะช่วยกัน
เอาลงเพลง
บริจาคนั่นเอง
โอ้ย
โอ้ยค่ะ ความรักความ ศรัทธาความมั่นใจ ไว้ฟ้าความสุขความสดใส สวัสดีค่ะ แบ่งปันรอยยิ้ม เพราะเราอยู่ร่วมสังคมเดียวกัน
โอเคครับ